มนุษย์ 200 ล้าน ตัวเลขมหัศจรรย์ทางรายได้ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงความฝันของใครหลายๆคน แต่ปัจจุบันสิ่งนี้คือความจริงที่ถูกพิสูจน์แล้วโดยนักธุรกิจกิฟฟารีน ขอเชิญพบกับคุณสุพรธัญวาท คุณวีรยุทธ์ละอเอี่ยม คุณณรงค์ศักดิ์เพชรโรภาส และคุณพเยาพยุงผล
ค่ะก็ขอบคุณคุณหมอนะคะ แล้วก็อยากจะเรียนให้น้องๆทราบนะคะว่าพี่ก็มีความฝันเหมือนกับน้องทุกคนที่มาในวันนี้นะคะ อยากมีบ้านอยากมีรถ อยากมีฐานะที่ดี อยากมีเงินเก็บนะคะ เพื่อเอาไว้ให้ลูกหลานสบาย แต่ด้วยอาชีพรับราชการครูอะค่ะ ความฝันก็ลางเลือนคงทำไม่ได้แล้วล่ะ จนมากระทั่งพบกับธุรกิจกิฟฟารีน เดือนแรกนะคะคุณหมอซื้อสินค้าใช้เนี่ย มีเงินปันผลคืน 300แต่ถ้าพี่เห็นมอง 300 ในวันนั้นนะเป็นเงินน้อยนิดอ่ะคงไม่มี 200 ล้านในวันนี้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพอหลังจากนั้นนะคะก็เริ่มมอง เงินเกือบ 300 ตรงนี้นะคะประมาณ 300 ตรงนั้นเนี่ยก็มองเห็นว่านี่เราซื้อเพียงคนเดียวนะถ้าสมมุติเราชวนเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยซื้อเหมือนกับเราเนี่ยมันคงขึ้นมาประมาณเป็นหลักพันได้นะหลังจากนั้นก็เก็บสินค้าทั้งหมดเนี่ยนะคะเอามาเล่าให้เพื่อนฟังซื้อสินค้าตรงนี้นะได้เงินคืนเกือบ300นะและยังมีประกันชีวิตตั้ง120,000ครั้งแรกนะคะเดือนแรกคุณหมอเพื่อนๆฝากซื้อประมาณ5คน รายได้มาละค่ะหลักพันพอหลังจากนั้นก็มาคุยกับเพื่อนๆเราลองไหมทำหลังเลิกงานนะคะแล้วก็วันหยุดเนี่ยมากระจายสินค้าสู่ในกลุ่มเพื่อนๆและในกลุ่มเครือข่ายญาติๆของเราเนี่ยเพื่อนๆเห็นด้วยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราทำกันอย่างไม่หยุดยั้งเดือนที่3เดือนที่4หลักหมื่นหลักแสนตามมานะคะตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าธุรกิจกิฟฟารีนสามารถทำร่วมกับงานประจำได้โดยไม่เสียการเรียนการสอนแม้แต่นิดเดียวนะคะ ข้อต่อมาก็คือเป็น passive income อย่างชัดเจนเรามองเห็นเลยว่าอนาคตของเรานั้นเนี่ยนะคะจะมีรายได้ตรงนี้เป็นรายได้ประจำและที่มั่นคงให้กับลูกกับหลานและทายาทของเรา ข้อสุดท้ายนะคะ เป็นความภูมิใจที่สุดในฐานะที่เป็นครูไทยคนแรกที่มีเงินรายได้เข้ามาเนี่ยนะคะเดือนละเป็นล้านเป็นล้านค่ะ
คือความในใจนะครับ โดยจริงๆแล้วผมเองรับราชการเนี่ย คำว่าข้าราชการในเงินเดือนเนี่ยผมบอกตรงว่า ชักหลังไม่ถึงหน้า ผมพูดผิดป่ะฮะ เพราะเงินจะไว้กระเป๋าหลังมันชักไม่ถึงหน้าเจ้าหนี้ดึงไปทุกทีอะ ทีนี้ในความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่เป็นล้านแล้วเราเงินเดือนผมรับราชการทั้งหมด15 ปีเงินเดือน 5,000 นะครับ แล้วก็ช่วงนั้นก็ทำมาหากินเยอะแยะหลายเรื่องธุรกิจหลายอย่างจนมีหนี้เป็นล้าน ก็หยุดครับหยุดแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรละ แต่บังเอิญช่วงหนึ่งที่ภรรยาผมเนี่ยก็พูดตรงนะ เป็นฝ้าเยอะ ก็หาที่รักษาตลอดจนพันโทบุญเชิดตาพาภรรยาผมมาหาคุณหมอต้อยเนี่ยก็แนะนำใช้ผลิตภัณฑ์ครีม3ตัว ภรรยาผมก็ตั้งใจใช้จนเห็นผลจุดเกิดขึ้นเริ่มแรกที่คนถามว่าไปใช้อะไรมาเนี่ยนะครับ ภรรยาผมก็พามาหาหมอเนี่ยนะครับแต่ที่สุดมันก็ดีขึ้นในช่วงเดือนแรกเนี่ย นะครับที่ภรรยาผมทำยอดทั้งหมด 60,000 สมัยก่อนขึ้นโก 60,000 นะฮะ มีรายได้ 8,000 ผมตั้งใจผมราชการ15 ปีเนี่ยเงินเดือน 5,000 แล้วภรรยาผมเนี่ยทำเดือนเดียวได้ 8,000 ถ้าผมไม่ทำผมก็โง่แล้ว ในความรู้สึกว่าจากชีวิตที่ของข้าราชการที่เป็นทหารกินเหล้าเล่นไพ่คือสังคมทุกอย่างหมดต้องพลิกชีวิตใหม่เพราะว่าแย่แล้วเราต้องเข้ามาช่วยแล้วและหลังจากนั้นก็ตั้งใจทำอย่างสุดชีวิตนะไม่กลัวตายแล้ว นะครับคิดว่าเห็นเงินแล้ว1 ปีครึ่งผมใช้หนี้1 ล้านหมด เพียงเวลาปีครึ่งนะ มันมหัศจรรย์มากเลยหลังจากนั้นหมอครับ ปี 41เนี่ยช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำตอนนั้นนะ ผมมีรายได้ปี 41 เดือนละ 440,000 นะครับ ผมด้วยใจโอ้โหทำไมผมโชคดีขนาดนี้ ทีนี้มันมีจุดอย่างที่พวกเราทำงานนะที่ผมทำงานเนี่ยนะบอกพวกเราฝากไว้ด้วยนะครับความอ่อนน้อมถ่อมตน ความขยันอย่างฉลาดเนี่ยมีในหัวใจนะ ถามว่าทุกคนไม่ได้โง่หรอกครับแต่ลืมฉลาด ผมเองช่วงหนึ่งลืมฉลาดไปพักหนึ่ง รับราชการคนมาถึงยกมือไหว้เกียรติศักดิ์ศรีมันเยอะลืมฉลาดจนมันจนมากเข้ามาเข้าจนไม่มีกินเริ่มฉลาดขึ้นนะฮะ เริ่มหันก็ดูครอบครัวก็ช่วย ประการที่3ครับเรื่องของครอบครัวคือหัวใจหลัก ถ้าครอบครัวไม่มาทำร่วมกันแล้วเนี่ยผมเชื่อเลยว่าอะไรก็ไม่สำเร็จให้ท่านเก่งมาไงก็ไม่สำเร็จ ถ้าครอบครัวเข้าใจกันแล้วสองคนนะ ภรรยาผมมีสามีภรรยาร่วมกันเนี่ยนะมาแบบคนไม่รู้เรื่องเลยครับคุณสำเร็จได้และคุณรวยได้ด้วย ประการต่อมาสุดท้ายครับประการของความคิดครับอย่าคิดมาก คนจนทุกคนนะที่จนนะคิดเยอะ ธุระเยอะ คนรวยไม่มีธุระนะครับแต่คนจนนะธุระเยอะ ภาระเยอะถึงจนทุกวันนี้ นั้นอย่าคิดเยอะ
ก็คงจะต้องเอ่ยถึงอดีตนิดหนึ่งนะครับว่าก่อนที่จะเข้ามาทำกิฟฟรีนั้นผมก็เป็นข้าราชการท่านหนึ่งนะครับ อย่างที่คุณลุงยุทธได้เกริ่นไปเมื่อกี้ว่าการรับราชการหรือการรับเงินเดือน ตัวเงินเดือนเราก็ต้องใช้เดือนหนึ่งอย่างที่เคยเรียนเสมอ ไม่มีโอกาสใช้2 เดือน เพราะถ้าใช้2 เดือนเราถือว่าเราไม่ฉลาดนะฮะ เพราะฉะนั้น ตลอด 16 ปีที่รับราชการมาเนี่ยมันทำให้ตัวเราเนี่ยต้องย้อนกลับมาดูในเรื่องของความเป็นอยู่นิดหนึ่ง ตอนผมเจอกิฟฟรีนหลังจากที่รับราชการมา 16 ปีนะฮะคุณหมอ ผมมีเงินในบัญชีธนาคารอยู่แค่เพียง 4,000 บาทเป็นเงินสดนะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำให้ได้กับครอบครัวใหญ่ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบถึง 19 ชีวิตเนี่ยนะครับ ก็คือจะต้องพยายาม หารายได้จากอีกแหล่งหนึ่ง ซึ่งการตอบโจทย์ ครั้งแรกที่เจอกิฟฟรีนเนี่ย ด้วยเหตุผลว่าหนึ่งมันเป็นแค่การซื้อใช้อย่างที่พี่เหรียญพูดไปนะครับกับสองคือการบอกกล่าวออกไปให้คนรู้ว่าสิ่งที่เราใช้ดีแค่ไหน เพราะฉะนั้นการบอกกล่าวเนี่ยมันก็เป็นนิสัยของคนไทย นะหรือนิสัยของเราอยู่แล้วการบอกเรื่องราวต่างๆให้คนอื่นเนี่ยเราถือว่ามันเป็นพรสวรรค์นะฮะคุณหมอ เพราะถ้าไม่ได้บอกนี่มันอึดอัด นะครับผมก็ว่าสองสิ่งนี้ผมทำได้เป้าหมายเข้ากิฟฟรีนวันแรกเนี่ยนะครับคือต้องการตัวเลขแค่ 5,000 บาทต่อเดือน นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอาชีพภายใน 6 เดือนผมตัดสินใจทำกิฟฟรีนเต็มร้อยนะครับ หลังจาก 6 เดือนที่ทำกิฟฟรีนเพราะว่า 16 ปีที่รับราชการมาเนี่ยสตาร์ทจากเงินเดือน 2,765 บาทจนมีเงินเดือน 18,400 ในปีที่ 16 ผมทำกิฟฟรีน 6 เดือนนะฮะผมมีรายได้ 20 เท่าของ การรับราชการ 16 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นมุมมองของผมก็เลยเกิดขึ้นในจุดตรงนี้ว่า จำเป็นแล้วล่ะจะต้องเปลี่ยนแปลงอาชีพนะครับเพื่อทำให้เกิดสิ่งที่จะเกิดขึ้นผมเห็นความเป็นไปได้และมองเห็นอนาคตว่า สิ่งนี้ คงจะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวผมเองและใครๆที่เข้ามาในกิฟฟรีนได้ตอบโจทย์ชีวิตที่มีความสุขอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ผลจากการทำสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับในงานเครือข่ายของกิฟฟรีนเนื่องจากเราเนี่ยนะครับได้เรียนเชิญผู้นำหรือเรียนเชิญผู้บริโภคจากหลากหลายอาชีพสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าการทำงานมันมีหลากหลายกลุ่มหลากหลายองค์กรนะฮะสิ่งที่ผมยึดมาตลอด 20 ปีก็คือ ผมบอกทีมงานผมเสมอว่าทีมผมทีมเดียว องค์กรผมองค์กรเดียวไม่สามารถทำให้กิฟฟรีนเติบโตถึงที่สุดได้นะครับถ้าเราจะเติบโต นะครับเราต้องเติบโตไปด้วยกันทั้งหมดนะครับ และนี่คือสิ่งที่ตัวเองทำมา 20 ปีนะครับคือการแบ่งปันและการให้นะครับนี่คือสิ่งที่ทำมาตลอด
นะคะก็คือมาจากครอบครัวธรรมดาธรรมดาก็คือไม่มีความมั่นคงอะไรเลย ทำการเกษตรคุณขวัญก็เปิดอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์นะคะความมั่นคงไม่มีแถมยังมีหนี้อีกต่างหากมีหนี้ถึง2 ล้านเยอะมากๆเลยทีนี้พอได้มีโอกาสเข้ามาทำธุรกิจกิฟฟารีน บอกตรงๆเลยว่า กิฟฟารีนเนี่ยให้ความมั่นคงแบบมหาศาลให้ความมั่นคงและมั่งคั่งกับตัวพี่ตีนะคะแล้วก็ครอบครัวถึงบอกว่าเป็นอะไรที่แบบ ตื้นตันนะคะความมั่นคงก็คือว่า กิฟฟารีนได้สร้างรายได้ให้ตัวตีเองนะคะแบบทุกเดือนทุกเดือนและจะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับเขาเรียกกันว่า passive income นะคะแล้วก็ ความสามารถที่จะเอาไปปลดหนี้ก็คือใช้หนี้ใช้สิน2 ล้าน หมดภายใน3 ปีแค่3 ปีที่อยู่ในกิฟฟารีนใช้หนี้หมดเกลี้ยงเลยถึงบอกโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ